เอ้ย
เอลี่ นะครับหน้าความแตก
รถถังศัตรู เรียบร้อยไปดิ เรียบร้อยไปดิ
ต้ามีใครเล่นมอต้าอยู่ป่ะ
เรียบร้อยไปดิ เรียบร้อยไปดิ
แทงขยับ
บอกอัดมาให้หน่อย
มอต้า smoke มาหน่อย
ไปฮะมีรถเข้าหลังหนึ่งจ้ะ
AT เห็น ตรงจ่าป่ะเป็นแท้งศัตรู
มันย้ายไปแล้วครับจ่า
โอเคครับ
ขยับขึ้นไปข้างหน้าแล้วครับมันขยับขึ้นไปข้างบนแล้ว มันขยับขึ้นไปตรงนี้แหละ AT จัดการหน่อย smoke มาเรื่อย smoke มาเรื่อย smoke มาเรื่อยครับ สวยสวยเพื่อนเรากำลังเข้าแล้ว
ขอสิบ
ว่าไงครับ
คุณมาวางเรโอมาสองหน่อยได้ไหม
mark 2เลย mark 2 mark 2อยู่ไหนครับไปเป็นกันด่วน อ๋อ ถ้าไม่โดนยิงก่อนนะ กำลังไป
โอเคครับ
ตอนนี้คุณเราต้องตีแบบสุดตัวเลยเราเหลือแค่16 นาทีแล้วทิเกตเรา
เอา เรา
ได้อะ
เราเหลือแค่16 นาทีแล้ว smoke มาเรื่อย
มีอะไรไปหมดเลย
smoke มาเรื่อย smoke มาเรื่อยนะ
มาว่าผมโดนกดนะไม่โดนมุม
เออ